นี่ครับวันนี้มาผ่าขนุนกับเชฟเอกนะครับคนเดิม มันจะเหนียวติดมือไหมติดมีดไหม
ครับติด มันจะมียางอยู่ครับเนี่ยครับ
เหรอใช่ไหมฮะ
อันนี้นี่ยางอันนี้ไม่ใช่ยาง
ยางขนุน
ไม่ใช่ยางพารานะ
นะฮะ
ถ้ายางพารามันจะแก้ปวด
แต่ตัวเรานี่ไม่มียางแล้ว
ไม่มียางแล้วมันไม่ใช่ของกูครับ
<laughs> นี่ขนุนแท้ปะเนี่ย
ขนุน คือเราต้องการดูวิธีขนุนที่ถูกต้องนี่คือเราต้องดูตรงตามันนะครับ เนี่ยครับตามันจะเล็กๆถ้าตาใหญ่ๆอ่ะทุเรียน
เอาละครับ
ครับมันมีหนามเหมือนกันครับ เนี่ยถ้าตามประวัติศาสตร์นี่
มันจะตาเล็กกว่าตาหยีเป็นลูกครึ่งจีนหรือเปล่า
มัน ใช่มันเกิด มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับทุเรียนครับ แต่มันว่าหนามมันไม่ค่อยคมครับทุเรียนเราไปจับงี้ไม่ได้จับได้ จะดูสุกไม่สุกดูทำไงรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับดูยังไงครับ
คือวันพฤหัสไปผ่าสุก
อุ้ย วันนี้เพิ่งอังคารเองนะ
ครับ การต้องผ่าสุก นี่ครับนี่เราต้องกัดอย่างนี้ก่อนนะ ปาดไปอย่างนี้
ครับมีดจะกระเด็นมาครับ
ก็ปาดไป จะได้มาอย่างนี้ นี่เดี๋ยวค่อยไปเอา เนี่ยค่อยไปเอาคัดมันออก นี่น่าเป็นขนุนหนัง ขนุนหนัง
ขนุนหนัง
ใช่
มีขนุนหนังกับขนุนอะไรครับ
ขนุนหนังแล้วก็ละมุด ละมุดจะเละ นี่ไม่ค่อยมีลูกเห็นไหม
ไม่ค่อยมีลูกแสดงว่าไม่ได้ทำการบ้าน
ใช่ครับ นี่ นี่ขนุนหนัง มีวิธีเอาออกเนี่ย ไม่ค่อยมี นี่